ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
นายพลกะเหรี่ยงพม่าชิล ซุกไทยขายหมูจุ่มสร้างรายได้ สุดงงราชการไทยจังหวัดสมุทรสาคร แจ้งข่าวให้พม่ารู้ตัวก่อนตรวจจับโรงเรียนพม่าเถื่อน พม่าแห่แชร์เพียบ พฤติกรรมชัด เอื้อพวกพม่าหรือไม่ ฝากพี่สิงห์ดำจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ คุณผู้ชมคะ หากคุณผู้ชมได้ฟังข่าวนี้คงจะรู้สึกงึดหลายไปตามๆกัน โดยคำว่าเงืดแปลว่าพูดไม่ออกเป็นภาษาอีสานค่ะ ซึ่งก็เป็นการสื่อถึงอาการหมดคำจะพูด เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะ คนไทยหลายคนก็คงจะคาดไม่ถึงว่าข้าราชการไทยจะทำงานแบบไม่คิดหน้าคิดหลังถึงขนาดนี้เพราะล่าสุดค่ะ คนไทยได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของหน่วยงานราชการจังหวัดสมุทรสาคร เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 หน่วยงานราชการของจังหวัดสมุทรสาคร ดันมีการออกมาทำเป็นแบนเนอร์ค่ะ ประกาศผ่านทางสื่อออนไลน์ เช่นช่องทางของเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร ที่มีการระบุข้อความทั้งที่เป็นภาษาไทยและภาษาพม่า มีการชี้แจงชัดเจนว่าจะมีการปราบปรามโรงเรียนพม่าเถื่อนในจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมกับมีการระบุวันที่ที่จะดำเนินการเอาไว้อย่างชัดเจน โดยรายละเอียดข้อมูลค่ะระบุว่าประกาศประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป จังหวัดสมุทรสาครจะเริ่มดำเนินการตรวจสอบศูนย์การเรียนเด็กข้ามชาติทุกแห่งในพื้นที่หากดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด พร้อมกับมีการระบุรายละเอียดที่จะไปตรวจสอบให้พม่าค่ะได้รู้ล่วงหน้าว่าจะมีการไปตรวจอะไรบ้าง เช่น กรณีอาคารศูนย์การเรียนรู้ หากตรวจพบว่าใช้อาคารผิดประเภท หรือไม่มีใบอนุญาตตามกฎหมายควบคุมอาคาร จะมีคำสั่งระงับการใช้อาคารทันทีกรณีบุคลากรในศูนย์การเรียนหากตรวจพบการฝ่าฝืนกฎหมายแรงงานต่างด้าวหรือเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จะถูกดำเนินคดี เพิกถอนวีซ่า และขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์และมีการฝากข้อความค่ะไปถึงแรงงานต่างด้าวที่เป็นผู้ปกครอง และก็มีบุตรหลานอยู่ในวัยเรียนว่า แนวทางสำหรับผู้ปกครองโปรดนำบุตรหลานเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้เด็กได้รับสิทธิการศึกษาอย่างเท่าเทียม ปลอดภัยและต่อเนื่อง และระบุข้อมูลติดต่อ ร้องเรียนแจ้งเหตุ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรสาคร โทร 1567 เมื่อคนไทยค่ะได้เห็นประกาศนี้ของหน่วยงานราชการจังหวัดสมุทรสาครแล้วต่างก็รู้สึกงุนงงไม่เห็นด้วยที่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าแบบนี้เพราะจะทำให้ไม่สามารถปราบปรามโรงเรียนพม่าเถื่อนได้เช่นติดประกาศไม่ใช่บอกให้เตรียมตัวหลบใช่แม้ภาษาพม่าพร้อมเลยนะให้เตรียมปิดเตรียมหนีกันสบายเลยประกาศให้เตรียมปิดเตรียมหนีหรือเตรียมทำลายหลักฐานจะจับจะตรวจสอบแต่บอกให้รู้ล่วงหน้ากันลานแลนบางคนค่ะก็บอกว่าเหนื่อยใจกับข้าราชการไทยกฎหมายไทยไม่รู้โดนตัวอะไรเข้าไปและก็มีการตั้งคำถามไปที่หน่วยงานราชการไทยว่าเพิ่งตรวจสอบหรอแถมต้องประกาศด้วยควรทำตั้งนานแล้วปล่อยให้มันมาออกลูกออกหลานเรียนห้องแอร์ดีกว่าเด็กไทยอีกมันเอาทุนจากไหนมาเปิดแล้วใครอนุญาตทำไมต้องประกาศล่วงหน้าแล้วจะจับได้ไหมมันก็ปิดนี้รอทางการไม่เข้มงวดก็กลับมาเปิดใหม่อีกประกาศแบบนี้จะหาเจอหรอและแน่นอนค่ะตอนนี้ต่างด้าวพม่าต่างก็รู้ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ต่างด้าวชาวพม่าหลายคนค่ะได้พากันแชร์โพสต์ของหน่วยงานราชการไทยที่มีการแจ้งเตือนออกไปเป็นจำนวนมากเช่นพม่ารายนี้ค่ะที่ก็อ้างตัวนะคะว่าเป็นอาสาที่สมาคมสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสนวท AMC ที่ก็มีผู้ติดตามค่ะ 1.2 ล้านคนได้มีการแชร์ข้อมูลนี้ออกไปทำให้ต่างด้าวชาวเมียนมาค่ะมีการเข้ามาแชร์ต่อเป็นจำนวนมากและก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเด็กที่ถูกส่งไปโรงเรียนที่ผิดกฎหมายถ้าไม่ไปโรงเรียนแล้วจะอยู่ที่หอพักดีกว่าไหมกรุณาแนะนำด้วยใครรู้บอกทีซึ่งก็มีชาวเมียนมาหลายคนค่ะมีการเข้าไปให้ข้อมูลในการหาทางเพื่อที่จะเอาลูกหลานของตัวเองเข้าไปเรียนในโรงเรียนไทยอีกด้วยบางก็มีการตั้งคำถามค่ะไปถึง NGO ที่โอบอุ้มพม่าในการเปิดศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กพม่าในประเทศไทยจำนวนมากอย่าง LPN ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับศูนย์ที่เปิดด้วย LPN ชาวพม่าอีกคนค่ะที่คาดว่าลูกก็อาจจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนพม่าเถื่อนได้มีการเข้าไปถามว่าฉันจะทำอย่างไรฉันไม่อยากอยู่ได้ไม่นานลูกชายของฉันใกล้จะเปิดเทอมแล้วช่วยบอกวิธีทำด้วยแล้วก็มีคนพม่าค่ะเข้าไปบอกว่าให้เอาลูกของตัวเองไปฝากไว้ที่โรงเรียนไทยและก็ต้องตกใจค่ะเพราะถึงขั้นมีการบอกขั้นตอนวิธีการเอาลูกของต่างด้าวเข้าไปเรียนในโรงเรียนไทยว่าหากคุณต้องการมาศึกษาต่อในประเทศไทยไปสอบถามที่โรงเรียนที่คุณต้องการสมัครได้เลยอัตราการรับเข้าเรียนแตกต่างกันไปในแต่ละโรงเรียนและมีโรงเรียนไทยที่รับคนที่มีเอกสารรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมของไทยด้วยนอกจากต่างด้าวชาวพม่าเหล่านี้ค่ะจะรู้วิธีการหลบหลีกโดยมีประกาศของทางราชการไทยช่วยให้ไหวตัวทันแล้วยังรู้วิธีการเอาลูกหลานของตัวเองไปเข้าเรียนในโรงเรียนไทยได้อีกด้วยดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าที่ผ่านมาทำไมงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการไทย ถึงได้มากขึ้นมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อเด็กไทยกลายเป็นว่าภาษีของคนไทยค่ะต้องไปอบอุ้มลูกหลานแรงงานต่างด้าวในโรงเรียนของคนไทยที่เต็มไปด้วยต่างด้าวนั่นเองซึ่งวันหลังค่ะเราจะมาแชร์ให้ฟังกันว่างบจากกระทรวงศึกษาธิการไทยต้องไปอบอุ้มลูกหลานต่างด้าวมากขนาดไหนบอกได้เลยว่างานนี้คนไทยมีอ้าปากค้างนอกจากลูกหลานต่างด้าวจะเข้ามาเบียดเบียนในระบบการศึกษาของประเทศไทยแล้วเรื่องของการแย่งอาชีพคนไทยก็ยังมีให้เห็นไม่หมดสิ้นที่ผ่านมาค่ะอาจจะเป็นต่างด้าวตัวเล็กตัวน้อยแต่รอบนี้เป็นถึงระดับนายพลของกะเหรี่ยงพม่ากันเลยทีเดียวที่มีการเข้ามาเปิดธุรกิจทำมาหากินสร้างรายได้ในประเทศไทยโดยเพจต่างด้าวทำอะไรค่ะได้มีการออกมาแฉว่ายามศึกเรารบยามสงบมาขายหมูจุ่มพม่านายพลกะเหรี่ยงเข้ามาอยู่ประเทศเสรีแบบไทยก็จะเข้าง่ายออกง่ายเป็นเรื่องธรรมดาผัวหาบเมียคอนช่วยกันทำมาหากินเปิดร้านขายของฉ่ำๆแอดมินย้ำหลายรอบโพสต์หลายครั้งว่าทำไมพม่าต้องการให้ยกเลิกทำ CI ไม่ใช่สาเหตุแค่โดนตัดเงินเพื่อไปให้มินออนไลน์ซื้ออาวุธมาทำร้ายประชาชนอย่างที่กล่าวอ้างแต่เพราะมีกลุ่มติดอาวุธอารยะขัดขืนต่อต้านรัฐบาลหนีทะลักเข้าไทยและไม่ต้องการให้ถูกตรวจสอบจากรัฐบาลทหารด้วยเช่นกันโดยล่าสุดน่าจะรู้ตัวว่าถูกจับได้ค่ะเลยมีการรีบลบโพสต์ของตัวเองนี้แต่ก็มีหลักฐานแคปเอาไว้ได้ซึ่งชัดเจนนะคะว่าเป็นทหารกะเหรี่ยงแล้วก็มีการเข้ามาเปิดร้านขายหมูจุ่มแล้วก็ร้านขายของชำในประเทศไทยและก็ยังมีการลักลอบนำเข้าสินค้าพม่าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะมีการขยายผลจับกุมต่อไปค่ะโดยก็จะต้องฝากความหวังเอาไว้ที่ทีมพี่สิงห์ดำหรือว่าทีมของเต้อาชีวะที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทางพี่สิงห์ดำเองก็ได้มีการบุกไปเซอร์ไพรส์พม่าขายของแย่งอาชีพคนไทยได้จำนวนมากโดยทางเพจมีการแจ้งว่าพี่สิงห์ดำสปปส.อานนท์กลิ่นแก้วแฮปปี้มีความสุขมากจับเขมรและพม่าลักลอบขายของได้ที่ตลาดเก่ามินบุรีและจตุจักร2ได้ถึง16คนหายเหนื่อยเลยค่ะฝากให้กำลังใจพี่สิงห์ดำและภาคประชาชนที่สละทั้งเวลาและสละเงินส่วนตัวเพื่อซื้อของชี้เป้าให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะเราไปฟังพี่สิงห์ดำบางช่วงกันเลยค่ะ
โอเคครับวันนี้พวกเราศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันสปปสร่วมกับ ทีมไตรเทพพิทักษ์นะครับ มาอยู่ที่ตลาด มีนบุรี ซึ่งมีต่างด้าวขายของเยอะมากมีชาวบ้านเขาร้องเรียนไปนะครับ วันนี้พวกเราก็เลย ขอเชิญจัดแรงงานมาจัดงานมานะครับจัดหางานมาที่ ตลาดเก่ามีนบุรีนะครับ ก็เลยจับต่างด้าวได้ซึ่งเป็น สัญชาติกัมพูชา แล้วก็มีเมียนมานะครับ ตอนนี้กำลัง รอขึ้นรถอยู่นะครับพี่
ไปขึ้นรถตู้เลย โยกพาไปขึ้นรถตู้
เองใช้สั่งคน ตลาดเก่ามีนบุรี ที่ ส่วนมากใช้เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายปลา ขายของสด แล้วก็เหลือก็ขายทุเรียนเสียเปล่าๆเลยเสียตังค์เปล่า
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ